โอ้โห เป็นข่าวดีมากเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยความจริงใจที่สุดเลยค่ะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีและน่าภาคภูมิใจมาก ๆ ที่ประเทศไทยประสบความสำเร็จได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ น้องนิวหยก สุพรรณิการนพรัตน์ เธอสามารถคว้าตำแหน่งอันทรงเกียรติ รองอันดับ สี่ หรือ Fourth Runner Up จากเวทีการประกวดความงามระดับโลก Face of Beauty International สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นที่ไต้หวันได้สำเร็จนั้น ถือเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่สร้างความสุขและความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศเลยค่ะ และสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือ การที่เธอสามารถกวาดรางวัลพิเศษมาครองได้มากถึง ห้า รางวัล ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่โดดเด่น และครบเครื่องในทุกๆด้านของเธอในการประกวดครั้งนี้ การเดินทางของคุณนิวยอร์กในเวที Face of Beauty International สองพันยี่สิบห้า นั้น เต็มไปด้วยความโดดเด่นมาตั้งแต่ต้น เพราะเธอเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดที่ถูกจับตามองจากสื่อและแฟนนางงามทั่วโลก เพราะไม่ว่าจะปรากฏตัวในกิจกรรมใด เธอก็ฉายแววความมั่นใจและความเป็นมืออาชีพออกมาอย่างชัดเจน เธอสามารถแสดงให้เห็นถึงรูปร่างที่สมส่วน และมีเสน่ห์ดึงดูดได้อย่างไร้ที่ติ จนทำให้เธอสามารถคว้าตำแหน่ง Best in Swimsuit มาครองได้เป็นผลสำเร็จ ซึ่งเป็นการการันตีว่า เธอมีความงามที่สมบูรณ์แบบตามมาตรฐานสากล การเดินและการโพสท่าในชุดว่ายน้ำของเธอนั้น เต็มไปด้วยพลังงานและความเย้ายวนที่น่าประทับใจ ต่อมาในรอบการประกวดชุดราตรี หรือ Best in Evening Gown เธอก็ได้สร้างความตื่นตะลึงให้กับคณะกรรมการและผู้ชมอีกครั้ง ด้วยการเลือกสวมใส่ชุดราตรีที่เสริมความสง่างาม และขับเน้นบุคลิกอันน่าหลงใหลของเธอได้อย่างสมบูรณ์แบบ ท่วงท่าการเดินที่อ่อนช้อย ผสมผสานกับความมั่นใจทำให้ชุดราตรีที่เธอสวมใส่ดูมีชีวิตชีวาและเปล่งประกายอย่างที่สุด ส่งผลให้เธอสามารถคว้ารางวัล Best in Evening Gown มาได้อีกหนึ่งรางวัล เป็นการตอกย้ำว่าเธอเป็นตัวจริงในเรื่องความงามและความสง่าบนเวที และแน่นอนว่ารางวัลที่สร้างความฮือฮาที่สุดก็คือ รางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยม ชุดประจำชาติที่ได้รับรางวัลนี้ คือชุดที่ชื่อว่า นรสิงหคณาง หรือนรสิมหคณัง ซึ่งเป็นผลงานการออกแบบและตัดเย็บที่สื่อถึงเรื่องราวความเชื่อและศิลปะวัฒนธรรมของไทยได้อย่างลึกซึ้งและอลังการ โดยตัวแทนสาวงามของประเทศไทยในการประกวดครั้งนี้ คือคุณสุพรรณิการนพรัตน์หรือน้องนิวยก ซึ่งเธอได้ถ่ายทอดความสง่างามและความน่าเกรงขามของชุดนี้บนเวทีได้อย่างสมบูรณ์แบบ ชุดนรสิงหคณางนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตำนานและคติความเชื่อเรื่องนรสิงห์ซึ่งเป็นอวตารของพระวิษณุ มีรูปลักษณ์เป็นครึ่งคนครึ่งสิงห์แสดงถึงความกล้าหาญพลังอำนาจและความยุติธรรม ซึ่งชุดนี้ได้ผสมผสานลวดลายไทยอันวิจิตรอ่อนช้อย เข้ากับเครื่องทรงที่มีโครงสร้างโดดเด่นและทันสมัยอย่างลงตัว รายละเอียดของชุดมีความประณีตอย่างยิ่ง ตั้งแต่ส่วนหัวที่สวมใส่ชฎาหรือมงกุฎที่ได้รับการออกแบบให้มีลวดลายของสิงห์ผสมผสานกับความอ่อนช้อยของศิลปะไทยอย่างงดงาม โดยประดับด้วยเพชรและอัญมณีสีทองอร่ามที่เปล่งประกายจับตา ส่วนลำตัวของชุดเป็นชุดราตรีที่ใช้ผ้าไหม หรือผ้าที่มีความมันวาวสีทองสลับแดงเข้ม ซึ่งเป็นสีที่แสดงถึงความมั่งคั่งและความเร่าร้อน ทั่วทั้งชุดถูกปักประดับด้วยลวดลายไทยโบราณที่ละเอียดอ่อน เช่น ลายกนกและลายประจำยาม พร้อมทั้งมีการปักเลื่อมและลูกบัตร เพื่อให้เกิดมิติและประกายเมื่อต้องแสงไฟบนเวที จุดเด่นอีกอย่างคือการเสริมรายละเอียดที่ช่วงไหล่และด้านหลัง ด้วยเครื่องประดับขนาดใหญ่ ที่จำลองส่วนหางหรือปีกของนรสิงห์ซึ่งทำให้ผู้สวมใส่ดูมีพลังและสง่างามดุจเทพในตำนาน ขณะที่คุณนิวหยกเดินออกมาบนเวทีกับชุดนี้ เธอดูราวกับนักรบผู้สูงศักดิ์ที่เต็มไปด้วยความมั่นใจในทุกท่วงท่า การเดินและการนำเสนอชุดเต็มไปด้วยพลังและจริตที่น่าหลงใหลทำให้ชุดนี้สามารถคว้าใจคณะกรรมการและผู้ชมทั่วโลกไปได้อย่างไม่ยากเย็นเลยค่ะ และนอกจาก สาม รางวัลหลักที่กล่าวมาทั้งต้นแล้ว เธอยังได้รับรางวัลพิเศษจากสปอนเซอร์อีกถึง สอง รางวัล ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธอนั้นที่เป็นที่รักและเป็นที่ต้องการของแบรนด์ต่างๆ ที่ให้การสนับสนุนการประกวด ด้วยบุคลิกที่น่ารัก สดใสและเป็นกันเองทำให้เธอได้รับความเอ็นดูจากผู้สนับสนุนมากมาย ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมและครบเครื่องเช่นนี้ทำให้คุณนิวหยกสามารถทำคะแนนรวมได้อย่างโดดเด่น และสามารถยืนหยัดอย่างสง่างามในตำแหน่ง รองอันดับ สี่ หรือ fourth runner up ท่ามกลางสาวงามจากทั่วโลก ความสำเร็จนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าประเทศไทย มีบุคลากรที่มีคุณภาพและความสามารถอย่างแท้จริง การที่เธอได้เป็นตัวแทนของประเทศ และทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบเช่นนี้ ถือเป็นความภาคภูมิใจที่คนไทยทุกคนควรชื่นชมยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ
มี comment ของชาวต่างชาติบนสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เกี่ยวกับชุด นรสิงหคณานาง และผลงานของตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Face of Beauty International สอง องพันยี่สิบห้า ที่พวกเขาประทับใจมากมายค่ะ ความอลังการและรายละเอียดที่ประณีต สิ่งแรกที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจอย่างมากคือความอลังการ หรือ spectacular grand หรือ majestic และรายละเอียดที่ซับซ้อนและประณีต หรือ intricate detailed craftsmanship ของชุด พวกเขาชื่นชมการออกแบบที่ไม่ได้เพียงแค่ชุด แต่เป็นเหมือนงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้ การปักประดับด้วยเพชร และอัญมณีสีทองอร่ามทำให้ชุดดูมีราคา และเปล่งประกายอย่างมากบนเวที หลายคนใช้คำว่า a masterpiece หรืองาน masterpiece และ beyond beautiful เพื่ออธิบายถึงความงามที่เหนือระดับของชุด ชาวต่างชาติหลายคนแสดงความทึ่งในการที่ชุดสามารถนำเสนอเรื่องราวของนรสิงห์ซึ่งเป็นตำนานเทพเจ้าในศาสนาฮินดู ที่ผสานอยู่ในความเชื่อไทยได้อย่างทรงพลัง พวกเขามองว่าชุดนี้ไม่เพียงแต่สวยงาม แต่ยังเต็มไปด้วยความหมายทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ หรือ cultural significance โดยเน้นถึงการผสานรูปลักษณ์ครึ่งคนครึ่งสัตว์ออกมาได้อย่างลงตัวและน่าเกรงขามทำให้ชุดนี้มีความเป็นเอกลักษณ์ และแตกต่างจากชุดอื่น ๆ พวกเขาแสดงความเห็นว่า การที่ประเทศไทยสามารถนำเสนอเรื่องเล่าที่ยิ่งใหญ่ ผ่านชุดได้นั้น เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม ผลงานของคุณนิวหยก สุพรรณิการนพรัตน์โดยการออกแบบชุดประจำชาติ โดยใช้ดารุณีแกล้จัด มิชาชี ประจำจังหวัดชลบุรี ผ่านการถ่ายทอดการประกวดโดยให้ความสำคัญกับความ authentic หรือความเป็นท้องถิ่นนั้นสามารถบอกเล่าถึงสตรีไทย ที่มีลักษณะที่เป็นผู้นำ โดยคิดวิเคราะห์ก่อนการตัดสินใจผู้หญิง ที่สามารถใช้ความสงบ สยบความเคลื่อนไหวได้ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ไม่ได้ชื่นชมแค่ชุด แต่ชื่นชมคุณนิวยก สุพรรณิการนพรัตน์ในฐานะผู้นำเสนออย่างมาก พวกเขาพูดถึงพลังงาน ความเชื่อมั่น และจริตที่น่าหลงใหลของเธอ การเดินที่สง่างามและเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจทำให้ชุด นรสิงหคณานาง ดูมีชีวิตและน่าประทับใจยิ่งขึ้น หลายคนกล่าวว่าเธอทำให้ชุดนี้ shines brighter หรือเปล่งประกายยิ่งกว่าเดิม และการได้รับรางวัลจึงเป็นสิ่งที่ well deserved หรือสมควรได้รับอย่างแท้จริงค่ะ มีการแสดงความคิดเห็นที่ยกย่องไปถึงดีไซเนอร์ และทีมงานเบื้องหลัง โดยมีการกล่าวถึงประเทศไทย ในฐานะประเทศที่มีชื่อเสียง ด้านการออกแบบชุดประจำชาติที่สร้างสรรค์ และไม่เคยทำให้ผิดหวัง พวกเขาแสดงความยินดีกับประเทศไทย และมองว่ารางวัลนี้เป็นการตอกย้ำถึงความสามารถด้านแฟชั่น และศิลปะของไทยในเวทีโลกอีกครั้ง โดยรวมแล้วเสียงตอบรับจากต่างชาติเป็นไปในทิศทางเดียวกันคือ ความรู้สึก ว้าว หรือ wow factor กับความสวยงามที่เหนือความคาดหมาย และรายละเอียดของงานฝีมือที่แสดงถึงความทุ่มเทอย่างที่สุดค่ะ นับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่ประเทศไทย ได้นำศิลปะวัฒนธรรมอันวิจิตรไปเผยแพร่ให้โลกได้ชื่นชมนะคะ